วอร์มอยู่ครับพี่น้อง เอา แนวใด
ค่ะ ผอ.แน่ ผอ.จะไปถ่ายนำ
เออ
ผอ.คุยโทรศัพท์อยู่
อันนี้คุณครู
ไปข้างใหม่ๆ มาอีก
เมืองเตาเสิร์ฟ เมืองเตาเสิร์ฟก่อน มันบ่ถึง เออ ลง แต่กี้นี่คักเลยเนาะ เล่นกีฬาแม่นเนาะ คนใหญ่ก็ให้ความสำคัญแม่น ผู้ปกครองแม่น 3-1 เออ สาด
เอามาได้นี่ล่ะ
เออ เน้นสาด เน้นสาดเลยจ้ะ งัดโลด งัดโลด ออก เออ เบสิกเขาดีกว่าไงเนาะ เบสิกเขาดีกว่าดี โอ้ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว เสิร์ฟหาครู เสิร์ฟหา ผอ.แล้ว เสิร์ฟหาพ่อ พ่อ เออ เออ นั่นล่ะ เออ เอา เออ ไปอยู่ทางอัน ไปอยู่ทางมัน คนมีนั่งอยู่
แจ้งไปยังนักกีฬาเปตองนะครับ ระหว่างสาย A กับสาย B นะครับ เปตองคู่ผสมนะครับ ระหว่างสาย C กับสาย B นะครับ ให้ไปที่สนาม
ใส่แก้วก็ได้ดอก
เวลานี้นะครับ เปตองคู่ผสมสาย C กับสาย B ครับ เชิญครับ
เออ ซุมพี่น้องสองคนมันนั่น มันเต่า
เดินขบวนบ่
บ่ฮู้คือกัน มาแบบจังหวะนี้แล้ว
อาจจะเดิน เดินร่วมไหม
เออ เดิน
อาจจะเดิน เดินร่วม
ตัวแทนสาย D โรงเรียนบ้าน
โรงเรียนบ้านไหน
โนนสูงนาหลีครับ เสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม
เสิร์ฟข้ามแล้ว โอ้ย
กรรมการวันนี้เราได้รับเกียรติจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับ กรรมการคนที่หนึ่งครับ ท่านคุณครูธีรวัฒน์ ขติยวงศ์ เสียงปรบมือให้กับนักกีฬาอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวสักครู่มีการถ่ายรูปนะครับ ท่านผู้อำนวยการจะขอถ่ายรูปด้วยนะครับ กรรมการคนที่หนึ่งครับ คุณครูธีรวัฒน์ ขัตติยวงศ์ครับ ครูจากโรงเรียนบ้านหนองบัวคูสองห้อง กรรมการคนที่สองครับ คุณครูจิรศักดิ์ ผารัตน์ครับ จากโรงเรียนโนนจานวิทยา แล้วก็คุณครูพัทรพล สถานลำครับ จากโรงเรียนบ้านหนองหีครับ ถ่ายรูปก่อนครับ โค้ชด้วยครับ โค้ชเชิญเลยครับ โค้ชด้วย ถ่ายรูปนะครับ โอเคครับ พร้อมก็คงจะเริ่มทำการแข่งขันนะครับ โค้ชจากหนองระเวียงครับ คุณครูก๊อฟครับ อันนี้นั่ง <laughs> ยังอยู่ใช่ไหมครับ ยังอยู่ใช่ไหม คนเดิม หักนิ้วแก๊กๆ กัน
ทางสิเสิร์ฟแล้ว เอาน้องเสิร์ฟข้ามวะ โอ้ย ออกข้างแรงแงง ออกข้างแรงแงง
คุณครูอภินันท์ เชื้อนิดครับ เรียนเชิญที่สนามฟุตบอลด้วยครับ คุณครูอภินันท์ เชื้อนิด คุณครูจากโรงเรียนบ้านสับบากครับ เชิญที่กองอำนวยการในเวลานี้ด่วนครับ ไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ไหนนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณครูอภินันท์ เชื้อนิดครับ
โอ้ น้องเสิร์ฟดีครับ อันนี้น้องเสิร์ฟดี เออ อันนี้เสิร์ฟดี นี่รับยากเนาะ เสิร์ฟมือบน เออ เอาชนะแล้วเจ๊ เซตละเท่าไหร่ 15 ติ
21 21 ก่อน
เอา เปลี่ยนฝั่งแล้ว เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทาง 2 ใน 3 ติ เออ เพราะว่ารุ่นน้อยเนาะ พี่น้อง ทางที่จะเป็นฟุตบอลหญิง แล้วก็ฟุตซอลกำลังแข่งอยู่นะครับ โอ้ย ฟุตบอลหญิงพี่น้อง แล่นมุมมุม
ไปแล้วครับ
แล่นลุกมุมลุกมุมอยู่
ผ่านไหม ผ่านสูงแล้วหรือไม่ ไม่ผ่านครับลูกนี้
ฟุตซอล ฟุตซอลผู้ชาย อันฟุตบอลหญิง
ส่งออกฟุตบอลหญิงครับ รอบรองชนะเลิศ
แล่น พากันแล่น
ก็จะได้เข้าไปชิงอันดับชนะเลิศ ใครแพ้ก็ชิงที่สามนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ
เอ็นดูนะพี่น้อง เนี่ยเขาเป็นเล่นฟุตบอล เป็นบรรยากาศเล่นแต่ละโรงเรียนนะครับ หน่อย